ม่าจะซื้อซิมฮาวอยู่บ้านนี่โทรศัพท์กับบอดี้ซือถือเด้นซูมาเด้อสู้มาเดินมาเบิ่งก็จะอดโดดจองทุกคนบรรยากาศรอบๆการโดดจองเนาะนี่เนาะสบายดีเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งคนโดดจองคนโดดจองคึกคืนครบหอบสีปีของแก๊งเซกองเนาะ เราจัดงานคือคืนน้อยนึงเลยเก็บผาามาผาาทุกคนเด้อมาเบิ่งน้ำกันเร่อบรรยากาศการโดดจออ้อกเนาะรีบปลีรีบปลีเนาะโดดจ้องโดดจ้องทุกคนมาเบิ่งน้ำกันหูเด็ดทุ่งเล้าทุ่งเล้าเหล้าก็อีหยังอันดับเวียดนามมาลืออีสัง่งโอ้ยสีลอ้องทื่อทื่ออยู่บนเนาะสื่อสนามเขาให้ลงอยู่บน ระวังรับพลอยกันในพิษพาดมาถึงเฮาไปจักไนแหวว่ะฮะมันลงมาแไรไงห่วยห่วยกันใหญ่แล้วเว่ยมึงเด้อนี่เด็กเขาก็มีวิธีเด็กเขาก็มีวิธีโดดเนอ้อยเวียนไปเวียนมาอย่าเนาะเหยียดเป็นแก้วนี่โอ้คณแมันเด้เออฮันเด้เขาหยาดเขากายเขาไปปิ้นโตเขาอยากให้มันอยู่มันลงวังนั่นเด้อกูยิงกูใส่เด้อ ได้แล oh mm ้วเดี๋ยวเขากเวียนโตเข้าไปเบิร์ตี้คือนกนี่โอ้ยบางนาค้าแตกยาวๆทุกคนมาเบิร์น้ากันมาเบิร์น้ากันทุกคนคือคืนคือคืนโอ้โหคุณสำนกสำนกหนึ่งมาถึกซวงมาถึกซวงเวลามันนั่นเนาะสมรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดออกจากสนามมาจักไวไว้ไวกลัวมาทั้งเฮาริกีมีกินได้ไว้ ไปัจกัาได้วยันลงเสมาไปจ้าอุ้ยอันเดดวโอ้ยเออจะวางด้วยกายเสร็จไซดเดียวเออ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 อัอ้ย ยาวๆภพหอบ40ปีเนาะเก็บผาบมาผาบโคตโอ้ยหุ่นไปบนกระซักข้าวนึ่งไปเอากระเจรถไ่ด้สุดช่บังรถล่างเด้อจริงเห็นน้ำเขาเนาะเพราะขึ้นรถนนเบิ่งได้ชิบาย รถไระด้รถเลงรถรรถไกรได้หวยหวยึกเป่าและเน่อลงงามบอกนไตแล้วก็ลวง่จัน่นกลับกองแยกนาก็จแม่นมัติกดไลค์ดไแทรไลค์ว้าทุกคนบรรยากาศรอบรอบกดไลค์กอยโนจ่อได้เรียนสังเกที่เป็นขนที่กระรื่องไวเป็นยังไ เกิด่อแมนย้ยดจ้องทับใส้ยับส่ให้งานจต่างเื่อทั่วทุกแผ่นความประเทศให้ได้ทันที่อเาบูให้งดาต่างผ่อนแห้งให้งา้งรับใส้งานสำลักสำลกวัดสำตังแผ่นีกองทบ้องที่ีีแผนกองในทางนี้ก็บอกมีจำนวนคน่อนพันนำพาทีมโดยทางคันที่นวนพงมาใส้ห้องคนขันใหญ่เป็นหน้า มีคณะสีน้ำหาทานมียุบินสีทานมีวิ่ซานกดาดอจะมาส่กับแม่ด้วยแม่ก็ู่นำเลยด้มีนักโทษที่โงสายสายผักัวนยิงเข้าสายึังแม่ลูกผักลาแกงของพ่อแม่ก็จะงราเลาในขอเขตทิัเรแกนะเนทาวนี้มาใหม่มาใหม่น่เด้อดูโดดหลับใหม่เด้อทุกคน ต้รา้หาสิบ้าหาบริสิปายวู้มาสูงกว่าเก่าอีเท่านี้ไว้แอนคอยกันหานใจผืดพุ่นเป็นูนักเอาของเาเอาอเียเป็นผู้ึกโดตออะไรสีอลงมาสีข้นมาที่ท้องหายบ้านาองเนี่ยมันลงมานีทุ่งมีแยงอันนี้ทุ่งอีกชัางเล่นนี่ เดบอได้ทุงอ <Rem. S 1> ื่นเด้อน้ำาผัดาวาประเทศบ่ัดจอกไม่ได้ขาังคับ่มือหอทสีชเ้าบขาที้าลย่ตาไ้หังนจันงปวดแขนเด้อทุกคนท่านส้มปวดแขนแะ้วให้เบิ้งก็ได้เป็นผู้ฝึกนาโดจอโดจอกม่ได้หาหอยเศ้าพัง ไอนี่ๆๆๆๆน้สาโดน้าโ้สูง2 0 0เมตร2,000มหลอบนี่เนาะ2,000เมตรทุกคนบางนีหลบมี2,000เมตรมีแต่ผู้สาวเด้หันมีแต่ผู่หญิงเด้หันโดดเดียวนี่2,000เมตรอูมักนาวแตกยาวๆทุกคนโอ้สมัทไนต์ตัวคู่เร่อเรียกติดขนกสนุกไว้ แขงพงศรีเด้นนี่ราไม่แต่ผู้ยิ่งทั้งนั้นเด้อโดดจ่องเนาะผู้ชายนี่ยายเลยได้แน่นีวูลงพุ่ซื้อหนาเปล่าไม้ข้าเห็ดดจ่องเลยเขาทั้งนั้นเสมาไปทั้งนั้นเราผู้เดียว ี้ฮ่าฮ่าอาไม่้ยิ่งเนี่ยไม่ได้ยิงว่ะยัอยกวิดอีกเรารัโวินรยักตำรวจเนาะละโอนลา์โพเขามันโค้งตนานลายของเรานี่ยผู้นี้ยกาใกล้ผู้เจ้าเงระวังให้วิตกับแพงได้นี่มาใก่เนาะมีาน มาำน่นเล่ากับภนนีจะว่าจะขังอะไรเราเป็นอยขังได้นี่ท่านี้มาทางเห้ไปจักบาทนี่ในลมมันน่นี่งอล้เราคือมาปล่อยของเราคือคือมีทุ่งตวันอาหารของเขานักมีทุ่งของเราคือมีทุ่งทุ่งระบาเปิดพูนใหญ่อยู่เทิ่งพว่มาขนาดแต่พนดอ้ยบรงรถเองนัเนอ

ไอ้เพิ่นผู้เบิ่งนี่อายเลยแล้วปะลมมาโอ้ยมาเห็นยังเนี่ยเนาะมื้อนี้ยยามาโอ้ยผู้ใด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 ลมแห้งกระเวิรนไปบอกขั้นลมแห้งก็กระเวิรนฮกเขาเขาโดขึ้นน่ามันกระเวียนไปเวียนมาอย้อนน้อเขามีประสบการณ์เด้เขามีเทคนิคขันละเนาะฝุ่นซำนกเนาะทุกคนลมกระยักเริ่มแห้งขึ้นมาเนาะลมไม่แล้วบ่มีคนโรคอีกบ่ ບົດບໍລິເວນທຳນួនເທົ່ານີ້ເນາະຈາກຄົນລະທີ19ບໍ່ຫຼືເທົ່າໃດຍັງຕີ້ຍົນຢູ່ບໍ່ຫຼົງ44ເອລງຍັງບານດດລດໃາ เอาเงน่จะซื้อเลยเงีจะทานกูดนี้าวป่นกับนไ้พี่จอบิ้นื้อนงเลยเด้อนมยังหดรข้าที่หนอก่เือวนเลยใช่ล้วไปถึกตัวใดยแม่ขอกระเบืงอยูสุบุนเน่ดูนออ โอ้วิทย์บางว่าคือชีวิตอันนี่เนาะลองวิทย์เยอะอ้าแล้วคือว่าไปแต่ผลเราเรากางยังโตเราเดี้ยงยังอ่ะเซียวๆกันปุยยาได้มาทางเฮาไปจั๊กไว้ลมมันตานเลยของเราวอาวิทย์อยู่ดอกเนาะโอ้โห้เสียเขาเนาะ ตอันนี้ม่เขวานี่มาลลุดยนต์บาดอยพูดคุณเด็กบอยตัวไหนคือว่าินอยู่ตัวอ้นคือมันมินหัวด้วนนะองเราคือมาวินต่ว้ามัูก็มาวินเาเดอแลก็คอยต่างสติได้เนาะ กมาอะไรบานนี่บานยนะทนี <ses ha> uh, <laughs> ่ป <lava>. ุซายนี่ยของเราก็มาปินเลยเนอะมันหัวบ่ของเรามีแต่ซาฟงซารีขนาดไมีแต่ทางหุ่นุ่นข้ามันได้นหุ่นเหมาตุยไลยบ่ไร้อ้ยโรคแง้อากเจ็บไปได้ ขนาดจะว่าร่อันนั้นน่าจมาพิรกแเนเนาะคือชีวินวัวขนาดมดระบบาทนี่รวยย่นยี่สิบบาทนี่บสองสี่หาเศร้าเก่าบราวับตัวตลดคอยดีนะตามๆหรือแก้วเองยังใจสิขาดแล้วเนาะมาเสียสวยกันตกใหม่ยังซันแล้วอือครจนจบซ้ำเละเนาะกรณีอยู่ในทีมงาน รอบที่4เด้นี่หาเอ้อมันยังสูงแท้บ่ยอมลงยลงกําลังเด้อแลลงกําลังผู้ชายผู้ชายรอบนี้ก็ผู้ชายรอบที่4นี่ผู้ชายคะแนน2 0 0อีเลยเบิ่งรถน้นตานี่ด้ัเ่อรงม่อชารถแล้วโอ้ยังรถ่อยไปาางหลัง ่ไ้เมือนได้ตลายแน่บางเปดหมสติอกคือจะขอลดได้ก่อนเออโอ้คมาเบิร์ก็จะโดดกล่องทุกคนขอบใจด้วยที่เขามาสนเนาะขอบใจหลายคนหลายทหลายบาทเนาะโอหพอกัน อะไรจีลยจีอู้แล้วก็โอนเลยเบอหอด้อนหนวเนยมวนั่นคือเย็นขนาดเนาะยังคนเดียวนี่เลยเบิร์ไตเวอร์เนื้อของเรานน่โอ้ยหาหอยผุนหางหอยซอมขังผู้หญิงบรุบสายท่านผู้หญิงยังมาเลยคุนอุดมไส้ 8อยแล้วแห่งกว่าผู้ชายโอ้ยขนาดเท้เบิดแมนบอ่เบิดทานีเละได้ภาพแล้วเนาะแม่ได้ภาพแล้วขอบใจหลายเด้อทุกคนไปหารถเฮาบาทนี้กะกัยนอก้อนวะบังแม่สิแสดงมาชงนําก่อนก้อนบาทนี้เฮาแสดงต่อยเด้ ไปบัดนี้ไปลูกไปกินแป เบิดเวลาได้บ,บาที้น้ำก้อนจุดเปื่อยนี่ก็ได้ขอบใจได้หลายเด้อขอบใจได้หลาย